ไตรมาสสุดท้ายของปี
อ่า
ที่รู้สึกว่าปีนี้นาฬิกามีแต่ความย่อย่อย่อแต่ตอนนี้ต้องบอกว่า
ตอนนี้มีของก็เก็บเก็บไว้ เอ้ย ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Timepiece นะครับ อันนี้คุยอะไรกันดี
ตอนนี้นี่ ถึงแล้วไตรมาสสุดท้ายของปี
อ่า
ที่รู้สึกว่าปีนี้นาฬิกามีแต่ความย่อย่อย่อคือต้องมองภาพแล้วว่าเฮ้ยนาฬิกามือสองนี่แม่งตกแบบคือเพื่อนอย่าเอานาฬิกาใน
คือ
Facebook ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มาเป็น reference ขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นเป็นราคาตั้งที่ยังไม่รู้ว่าจบเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าขายกันเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าปิดดีลกันเท่าไหร่คือตอนนี้พ่อค้าทุกคนเนี่ยตอนนี้เริ่มร้องนะ
ร้องกันเยอะเลยครับ
ร้องว่าไม่รับได้ไหมพี่หรือว่าแบบเออผมขอแบบเรือนนี้ผมขอไว้ก่อน ผมยังมีอยู่หลายเรือนอยู่เลยอะไรเงี้ย คือตอนนี้เริ่มเริ่มมีกระแสนี้เริ่มออกมาแล้ว พี่ไปดูเพจผมได้ผมยังมีติดค้างอยู่เลย
อ่า
เออ
ตอนนี้ความรู้สึกผมนะ มันเหมือนกับตลาดหุ้น เวลามันย่อใช่ไหมเราก็บอกเราต้องถัว
อ่า
เราต้องซื้อมันคุ้ม
อ่า
แล้วมันก็ย่อต่อ แล้วเราก็ถัวต่อ แล้วมันก็ย่อต่อ แล้วเราก็ถัวต่อ ถัวจนไม่มีตังค์จะถัวแล้ว แล้วมันก็ยังลงมาอีก
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเหมือนมันเป็น cycle เลยพี่
อืม
มี collector เยอะคนมากคือตอนนี้มันถึงมันเหมือนกับมัน cycle ของ collector ที่เขาเก็บไว้ช่วง ราคาลงรอบแรกมันสองปีกว่าแล้ว นี่เร็วนะราคามันเริ่มลงมาสองปีกว่าแล้ว มันเริ่มเบื่อแล้ว ล็อตล็อตนั้นตอนนี้เริ่มเอามาขาย พ่อค้าก็ถามพ่อค้าที่มีจรรยาบรรณที่ดีก็ต้องรับซื้อ โอ้โห <coughs> ยกตัวอย่างให้แล้วกัน Azimut Bronze Roboto Bronze
อ่า
ตอนนี้ก่อนเนี่ยตัว steel อยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนสองชั่วโมงเนี้ยบลอนด์น่ะเมื่อก่อนมันอยู่ประมาณแสนสี่แสนห้าชั่วโมงนี้บลอนด์น่ะ ขายกันจริงอ่ะแสนถ้วน
ขาดทุนแล้วยังไม่เคยใส่เลย
เออซึ่งซึ่งแบบเขารับเนี่ยอาจจะเก้าหมื่น
อืมน่ากลัวเว้ย
หมิงที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนมันย่อแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนสองตอนนี้พ่อค้ารับซื้อกันจริงมีรับซื้อครับเจ็ดหมื่นหกหมื่นห้า
อืม
คือมันจะมีกลุ่มคนที่เป็นคนเล่นนาฬิกาที่มีนาฬิกาเยอะแล้วก็พร้อม ที่จะทิ้งมันกึ่งๆว่าไม่ได้เป็นหุ้นนะแต่เขาพร้อมทิ้งทุกราคาเหมือนกัน
แล้วถ้าเป็นพวกยอดนิยมหน่อยอ่ะ
ยอดนิยมหน่อยวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอางี้ละกันวันนี้เห็นราคาที่แบบฮะคือเออไม่พูดละไม่ขายก็ได้สับเดตโตประมาณปีแบบเก้าห้า หน้าเป็นทริเทียมหรือลูมิโนวาก็แล้วแต่เป็นช่วงนั้นอ่ะสมมติเก้าห้า
หน้าฟิล์มเนาะ
นะขอบฟิล์มอ่ะขอบฟิล์มกล่องใบเคยขึ้นมาอยู่พักสองแสนแปด
ขอบฟิล์มอ่าขอบฟิล์ม
สามแสนวันนี้รับซื้อล่าสุดตึกแดงอาทิตย์ที่แล้วแสนเก้า
เชดต่ำสองแสน
กล่องใบนะ
โอ้โห นี่ราคาสมัยไหนวะเนี่ย
ใช่กล่องใบนะ
ปี
สิบห้าปีพี่ราคา Rolex สิบห้าปีที่แล้วใช่
โอ้โหสุดยอด อืม
คือผมบอกให้เลยว่าไอ้ที่คุณถือไว้อะตอนเนี้ยใครยังมั่นๆนะตัวเองบอกว่ามี เอ พี หนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์ ตกอย่างมากก็ เจ็ดแปด แสนเนี่ย มันๆนะ วันนี้ลองไปขายดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้ลองไปขาย
แต่ เอพี
<coughs> คือคือผม
เอพียอมรับว่ายับจริง
คือพี่รู้ว่าผมอะอึ้งอะ
อ่า
โอเมก้าแปดหกหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่
แปดหกหนึ่งอ่ะ
เออ
เก้าหมื่น
พี่เก้าหมื่นอะไม่ใช่ราคาขายวันนี้หรอกราคาขายวันนี้เหลือแปดหมื่นสามถึงแปดหมื่นเจ็ดอยู่ที่สภาพ แม่งรับกันเหลือเท่าไหร่เจ็ดหมื่นสอง เจ็ดหมื่นถ้วน
โอเค โหนี่ยี่สิบปีแล้ว
เห็นเปล่า
โอ้โห
ก็มันก็อยู่ที่พี่แล้วอะไอ้ไหวป่ะไม่ไหวอ่ะไม่ต้องขาย
อ่า
อ๋อมึงวิ่งแห่เลยแห่ให้ตายกูรับแค่นี้ อย่าลืมนะพ่อค้าที่รับนาฬิกาเก่าเป็นมีกี่คน
อ่าจริง
คุณคุณอย่ามาคุณอย่าว่าเอ้ยโอ้ยไอ้แว่นนี่มั่วตลอดคุณไปดูดีกว่าคุณอย่ามาพูดกับผมว่าไอ้พ่อค้ารับสตาร์บัคเอ่อแบทแมนผมพูดถึงนาฬิกาที่เกินยี่สิบปีพ่อค้าที่เล่นเป็นมีกี่คน
มามาให้คนนี้ตีทั้งนั้นแหละ
แหม คือผมอยากพูดเออคือตอนนี้แม่งตกเนี่ยเอาว่าเอาเอาว่าราคาหนาวๆเนี่ยเห็นแล้วอืมเอาแบรนด์หนึ่งดีกว่าไอ้แบรนด์นี้พูดเราก็แซวแบรนด์นี้ประจำอยู่แล้วแซวต่ออีกรอบไม่เป็นไรหรอก
เออ น่ากลัว อ่า อ่า
เอ พี Code
อ่า เอ พี Code
โค้ดโค้ดถ้าตัวธรรมดา
อ่าอ่าสามเข็มอ่าอ่า
สามเข็มเป็น white gold rose gold
อ่า
ตีเท่าไหร่ดิ
แสนห้า
สี่แสนห้านั่นราคาขายไม่ออก
ราคาขายไม่ออก
ไม่ออกนะไม่ออกย้ำไม่ออกวันนี้ราคาขายกันจริงๆอ่ะผมว่ามีสี่แสนต้นมากๆที่เงินสดนะนี่พูดกันถึงเงินสดไม่ใช่ว่าโอ้ยคุณบอกโอ้ยผมเอาของที่บ้านไปชนแล้วได้มาราคาดีอันนั้นไม่รู้คุณไม่รู้เทคนิคของเขา
อ่า อ่า
รับซื้อกันตอนเนี้ยไม่ข้ามสี
แล้วถ้าเป็นสามเข็มสเตนเลสล่ะ
ไม่มีแล้ว
Royal Oak อ่ะ
เอา Royal Oak Royal Oak ตอนนี้บอกแล้วไงคนมีไม่กล้าปล่อยเพราะเขาตีให้คุณอะร้องจ้าจนคุณไม่กล้าปล่อยล่าสุดโคโนเนี่ยเอามานี่ยังคิดเลยโหเสียดายที่ไม่ได้เอาเพราะมันไม่ติด
อืมตัวไหนวะ
พ่อค้าไม่กล้ารับซื้อโค้ดโคโน white gold
อ่า
โค้ดโคโน white gold ราคาตั้งล้านห้านะพี่ตอนนี้รับกันอยู่เท่าไหร่วะ
เจ็ดแสน
ไม่ข้ามหก
พูดจริง โอ้โห
มีเงินไหมล่ะ
เจ็ดแสนนี่มันก็หักครึ่งแล้วนะ
มีเว็บหนึ่งเขาลงขายอยู่เลยหกแปดแปด
โอ้โห
เออ
แต่จริงๆผมก็เห็นแหละ
เออ
อืม
รับจริงไม่ข้ามหก
อืมน่ากลัวน่ากลัว
แล้วไม่ใช่อะไรตอนแรกมันคิดในใจเฮียเอาดีไหมวะเอาเอาขายของสักสี่เรือนแล้วไปเอาตัวนี้โทรคุยกับคนในวงการแบบลึกมากมึงว่าลงหรือปะกูว่าลงอีก
คือตอนนี้สถานการณ์ในในในตลาดโลกเนี่ยมันมันไม่ดีเลยตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มากผมก็ว่าต้องลงอีก
คือตอนนี้เขามองภาพกันว่าถ้าไม่ใช่ชิ้น collectible อย่าพูด
อืม ครับ
คือพูดคำนี้ดีกว่า
ก็จริงก็จริง
ชิ้น collectible อย่างวันเนี้ยสามสองหนึ่งแบบครบ Gen สอง พี่ว่าอะไร
สามแสน
ต้องกว่า
ยังกว่าอยู่ใช่ไหมอ่าโชคดีไป
ใช่ ถ้าครบมันคือสายครบอะไรครบเออ
อ่า
กว่าอยู่อ่า
อ่าอ่าสามสามแสนห้า
อยู่ อยู่ อยู่ประมาณสามแสนแปดถึงสี่แสน
โอเค
Gen สองนะ
อ่า
เออ ที่เหลือไปวัดสภาพเอาจะบวกเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
<laughs> แต่แต่พวกนี้คนคนสนใจอาจจะน้อย
ใช่ เอาวันนี้ถ้าบอกว่า คนสน เอาอย่างนี้เลยอะเข็มเขียว
อ่าเข็มเขียว
เพื่อนเพิ่งลงเลย
อ่า
ชอบขายเอง เพื่อนคนนี้เขาชอบขายเอง
สองแสน
กว่า มันต้องสองแสนกว่า
ก็ช่วงก่อนมันไปไกลแล้วสามแสน
เออ
นี่มันก็เด้งกลับมา
ใช่เข็มเขียว
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
พ่อค้ารับ สองสี่ห้า
อ๋อ
ตัวเปล่า
สองสี่ตัวเปล่าด้วย
อ่า ตัวเปล่า
ก็ยังพอไหวยังพอไหว
ไหวก่อน
ยังพอไหวยังพอไหว เพราะว่าตอนที่ผม ผมรู้คำว่าสองแสนนี่คือช่วงสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่า
เพื่อนๆช่วงนั้นไปเอาจากญี่ปุ่นมาแล้วมาขาย
อ่า
ได้กำไรกันคนละสองหมื่นสามหมื่นนะฮะก็สองแสนสองแสนกว่า
อ่า อ่า
ดังนั้นตอนนี้ ยังรับกันสองสี่กว่าก็โอเคผมว่าโอเค
โอเคนะโอเค
โอเคโอเค
<coughs> แล้วแบรนด์ที่แบบไปแล้วอะ
แบรนด์ที่ไปแล้วเหรอ
อ๋อ
จริงๆแบรนด์ที่เราไม่พูดถึงบ่อยๆเนี่ยมันมันไปกันเยอะแล้วนะ อย่างผมยกตัวอย่างอย่างไบลิงอย่างเงี้ย
<laughs> โห ไบลิงล่าสุดเนี่ย
ไบลิงน่ากลัวมากครับ
ช่างราคาทองอย่างเดียวเลยนะ ล่าสุดที่มา
มันโชคดีที่รุ่นเก่าๆเขาอะทองหนัก อย่างไอตัวไอเบลเล่เบลเล่ที่มันทำกับเบลเล่มันมันมันเป็นก้อนๆเลยอะ
<laughs> อ่าเบลเล่ อ่า อ่า
แม่งทองหนักมากไอ้นั่นอะไปขายทองผมว่ากำไรมากกว่าขายนาฬิกา
อ่า อ่า
อืม
แต่ช่วงนี้มี มีแบรนด์ที่ต้องบอกว่า อาจจะตกน้อยหรือว่าทำให้เป็นกระแสว่าเพื่อนๆลองมองได้นะครับ
อืม
เจนต้า ตอนนี้เจนต้ากลับมา rebrand เรียบร้อยแล้ว จากของเรารีบรอน ก็คือตอนนี้เจนต้ากลับมา reborn อีกครั้ง คราวนี้เป็น แอล วี เอ็ม เอช Group เป็นเจ้าของ เพิ่งออกตัวแรกมา เป็น
สวยไหม
หน้า Onyx
สวยไหม
สวยมาก แต่ไม่มีปัญญาหรอก หน้า Onyx เครื่องเป็น Minute Repeater
โอ้โห โอ้โห
<laughs> อ่า
อ่า
เขาคงโยนหินถามทางอะว่าแบบเออโลกเรามีคนรวยถึง สิบเก้า คนไหมหรืออะไรเงี้ยทำสักสิบเก้าเรือนก่อน
เรือนละเท่าไหร่ล้านเหรียญ
ไม่ถึงหรอก ผมว่าสักห้าแสนเหรียญ
ห้าแสนก็พอไหวนะ
พอไหว
คุณ หลังจากที่ผมไปเที่ยวโรงงานซีเกิลมาแล้วไปเจอ Minute Repeater เขา แล้วฟังราคามาผมว่าผมว่าโอ้ยราคานี้ชิวๆ
ชิวๆ
ชิวๆของจีนยังประมาณนี้เลย
ก็ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีงานงานที่สวิสในใน week ที่ผ่านมา มันก็ปลุกกระแส นาฬิกาขึ้นมาบ้าง ปัจจุบันเนี่ยปีปีหนึ่งมันจะมีการปลุกกระแสนาฬิกาจากครั้งเดียวเป็น สาม ครั้ง ก็จะเป็นช่วงต้นปี เอส ไอ เอช เอช ก็ไอเดี๋ยวนี้มันเป็น Watch and Wonder แล้วจะมีช่วงปลายเนี่ยช่วงเดือนกันยาเป็นซัมเมอร์ของอันนี้ และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ Swatch Group กับ Richemont น่ะประกาศตอนช่วงธันวาว่าปีหน้าจะออกอะไร ซึ่งถามว่ากระแสตอนนี้ที่เดือนกันยาที่ออกเยอะที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินดี้เขาก็จะออกมาก็มี Mad เอ็น บี เอ็น เอฟ ก็ออกมา Mad ก็เพิ่งออกตัวใหม่เป็น S สีสีก็ collab ก็ Mad น่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำเป็นแบรนด์สำหรับการชนกับนาฬิกา micro brand ไปเลย ก็ใครที่เก็บ Mad ไว้ก็อย่าไปคิดว่าราคามันจะตกมาก มันก็อาจจะทรงๆแล้ว ตอนนี้ที่ผมยังคิดว่าตกต่อล่าสุดเห็นแบบอึ้ง Franck Muller พวกแบบยุค เก้าสิบ สองพัน ผู้หญิงเหลือเรือนเท่าไหร่วะ
ห้าหมื่น
สามหมื่นเก้า
ชิต
ผมเห็นแล้ว
แต่แต่ตอนนี้เนี่ย มันมันสถานการณ์มันแย่จริงๆนะ
คือถ้า สามหมื่นเก้าพัน เพื่อนต้องคิดภาพนะว่า แล้ว TAG Heuer ที่มึงบอกว่ามึงมีลิงก์เรือนละ สองหมื่น บาทจะเหลือเท่าไหร่ คือราคาที่แม่งค้ำ สองหมื่น บาทไม่จริงหมดแล้วอะล่าสุดผมมาไปถามแบบพ่อค้า TAG พอดีผมเดินโดนรับหนี้มา <laughs> โดนรับหนี้ฟังแล้วมันดีนะแต่ไม่ดี TAG Heuer แบบลิงก์ผู้หญิงอะไรพวกเนี้ย ผมก็คิดว่าเออตอนรับมาก็สามหมื่น สองหมื่นห้าคิดว่าจะขายได้ ตอนนี้ไปตีพ่อค้า เจ็ดพัน
เจ็ดพัน เอามาดูซิ แหม
ก็เลยเก็บไว้เพื่อจะได้ไปแจกของขวัญ คือไม่ขายเลยแล้วกันไอ้ที่มันตกจนแบบเขาบอกเขาเอาไปตั้งขายก็ได้หมื่นเจ็ด
เออ
ตั้งเมื่อไหร่จะขายก็ไม่รู้พี่เขาพูดเงี้ย ปีนึงไม่รู้จะไปเลยหรือเปล่า
นี่ผมเพิ่งฟังข่าวมาเอายกตัวอย่างแบรนด์แรงๆเลยอย่าง Longines เนี่ย
อ่ะ
เริ่มให้ทำงานอาทิตย์ละสามวัน แต่จ่ายเงินเดือนเต็ม
อย่าทำเยอะเลยเดี๋ยว production มันเยอะ
เพราะมันขายไม่ออกไงตอนนี้
เออ
มันถึงขนาดนี้แล้วไง
ไอ้สวิตมันทำงานน้อยแล้วไง
มันทำงานน้อยมันกลายเป็นของมันจะแพงแต่ตอนนี้มันก็คือเนื่องจากตลาดมันไม่ดีจริงๆนั้นตามที่เราเคยคุยกันว่าเริ่มจะช้อนได้แล้วซึ่งเราก็ช้อน
อืม หักหมดแล้ว
เราช้อนจนช้อนมันสึกหมดแล้วมันก็ยัง <laughs> มันก็ยังไปต่อ
ช้อนมันหักหมดแล้วมันยังมันยังมันยังไม่พอเลย
โอ้โหครั้งนี้นี่ยับจริง
ก็พี่ฟังราคา Rolex อันนั้นอะตอนแรกผมจะเอา Rolex อันนั้นอะสับเดทเนี่ยจะเอาไป trade ตัวหนึ่ง
อ่า
ผมขอที่สองแสนสาม
อ่า
มันบอกมันขิงกลับมาเลยแสนเก้าเพิ่งมีคนตีเข้าก็บอกแสนเก้ามากูเออกูถอยกัน
ไม่เขาบอกสองแสนสามรับไหมสองแสนสองขายให้สามเรือน
มันบอกสองแสนหนึ่งเดี๋ยวก็มีมันบอกมันพร้อมขายให้เออ
อ๋อเหรอ
ผมเลยแบบ ไม่กล้าสู้เลย
อย่าดีกว่านะตอนนี้มีของก็เก็บเก็บไว้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก่อนที่มันจะหดหู่ไปมากกว่านี้ ไว้เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ